รถตอนเดียวตู้ทึบแม็กใหม่ยางใหม่แถมใหม่น้อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บมีรถดีๆนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ ที่อยากจะนำเสนอคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ยิ่งตอนช่วงนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะกำลังมองหานะคะ รถตอนเดียวนะคะ พร้อมสำหรับวิ่งงานหรือว่าใช้ในทางเชิงพาณิชย์นะคะน้องแป๊บขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นในส่วนของรถ Toyota Hilux Revo คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโฉมหน้ากันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถยอดฮิตเลยนะคะทำงานทำเงินในช่วงนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจังหน้าก่อนนะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของกระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นรถของ Toyota นะคะ Revo นะคะ อย่างที่เรารู้กันคันนี้มาพร้อมกับสีขาวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสี super white นะคะ ไฟหน้ายังใช้งานได้แบบปกตินะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว J นะคะ เป็นปี 2016 เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของอย่างที่น้องแป๊บบอกเลยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ปีปัจจุบันเลยนะคะเรียกได้ว่าล้อสวยคุณลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะ แล้วเรามาดูในส่วนของสภาพด้านข้างนะคะ รถคันนี้ก็เรียกได้ว่าสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวสีรถก็เป็นสีเดิมๆนะคะทั้งด้านข้างไปจนถึงด้านหลังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะตรงนี้นะคะ นิดนึงนะคะว่ารถของเราเดิมๆจริงหรือเปล่านะคะ สามารถดูอาร์คตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ว่ารถของเราสภาพเดิมๆนะคะ ดูกันได้เลยนะคะ เช็คดูง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนที่เล่นรถนะคะ ดูรถนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านข้าง แล้วก็มาดูที่ล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราก็ได้ในส่วนของล้อบรรทุกนะคะ ที่สำคัญได้ยางมิชลินด้วยนะคะ XCD2 นะคะ แล้วก็ยางบรรทุกนะคะ ก็เป็นยางปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ยาง 225/75 R14 4 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็สีตัวรถก็เป็นสีเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ อาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะคะ เล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านหลังก็ใช้งานได้ปกตินะคะ และที่สำคัญเราแต่งในส่วนของเหล็กดามหลังมาให้ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็การทรงตัวด้านหลังมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพช่วงล่างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ชอบนะคะ อยากได้รถสภาพเดิมๆนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มีในส่วนของล้อสแปร์มีมาให้ครบนะคะ ช่วงล่างก็เดิมๆเลยนะคะ หรือลูกค้าคนใดอยากแต่งเพิ่ม อยากจะรองรับน้ำหนักมากกว่านี้ ก็เราจัดให้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บก็จะพามาชมในส่วนของสภาพตู้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ตู้ความสูงประมาณ2เมตร10นะคะ ตู้ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เปิดง่ายๆนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับเราจะขนสินค้าสิ่งของนะคะ บรรจุไปในรถเรียกได้ว่าภายในกว้างขวางนะคะ เป็นไม้กระดานอัดอย่างดีนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะคะ บรรจุของได้เยอะถ้าเราจะวิ่งงาน Kerry Express J&P นะคะ ทางการเชิงพาณิชย์ต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าเหมาะสมและก็ดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ใหม่ด้วย เดี๋ยวน้องแป๊บจะพามาชมในส่วนของสภาพภายในกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าโฉมนี้นะคะเขาก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ภายในของเขานะคะ เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อรักษาความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ เบาะก็เป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะนี่เลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะมีในส่วนของ SRS Airbag คู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ SRS Airbag นะคะ ในส่วนของเข่านะคะ ฝั่งคนขับด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็คอนโทรลกลางของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ฟังก์ชันวิทยุ MP3 นะคะ ของเขาก็ใช้งานได้แบบปกตินะคะ FM AM นะคะ หรือจะใช้ฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสายนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ AUX นะคะ ช่องเสียบ USB มีมาให้ครบเลยนะคะ หรือจะใส่ CD ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่เราเลือกเลยนะคะ หรือใครนะคะ อยากจะฟังเพลงเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้แล้วก็เถิบลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันแอร์นะคะ เราสามารถปรับระดับได้เลยนะคะ ปรับระดับแบบ manual นะคะ อยากได้ความเย็นแบบไหนนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับเกียร์นะคะ manual 5 speed นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ และที่สำคัญคันนี้เราก็ดัดแปลงมานะคะ ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้าเราก็ดัดแปลงมาให้นะคะสำหรับคันนี้เพื่อความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะน้องแป๊บจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปทดลองขับคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็สวมเข็มขัดนิรภัยก่อนออกรถทุกครั้งแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ น้องแป๊บก็ได้ปล่อยรถนะคะ นี่เลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้นะคะโอ้โห รถนะคะ ออกตัวดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าจะขี่ในเมืองนะคะ เพราะว่าโดยปกติรถขนส่งนะคะ ก็ขับขี่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะ พวกวิ่งเคอรี่ J&P นะคะ หรืออาจจะมีสาขาย่อยต่างจังหวัดนะคะ เรียกได้ว่าเขาก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะคะ ทุกสถานการณ์เลยนะคะ จะขึ้นเขาหรือว่าจะลงเนินนะคะ ก็คือได้หมดเลยนะคะยิ่งทางตรงๆนะคะรถออกตัวได้ดีมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งนะคะ ที่น้องแป๊บแนะนำเลยนะคะ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เลขไมล์นะคะ 47,251 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะเรียกได้ว่าพูดถึงเลยว่าเป็นรถปี 2016 ประมาณ 4-5 ปี พูดถึงเลขไมล์นะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยนะคะ ตามน้องแป๊บไปดูนะคะ การออกตัวการปล่อยตัวหรือว่าการหมุนพวงมาลัยของเขานะคะ ค่อนข้างจะเบานะคะ นี่เลยนะคะ กลับตัวได้ง่ายคืนรถ คืนพวงมาลัยได้ง่ายนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ การเลี้ยวโค้งนะคะ หรือการ ปล่อยตัวนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ รถ Toyota Hilux Revo ของเขาช่วงล่างของเขาก็ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ รถของเรานะคะ ก่อนออกรถนะคะ เราก็ตรวจเช็คนะคะ 30 รายการให้สำหรับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ก่อนออกรถฟรี 10,000 กิโลนะคะ ช่วงนี้เราก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับรถตอนเดียวของเรานะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างภาคนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เราส่งฟรีทั่วประเทศไทยกันเลยนะคะ อยากให้คุณลูกค้านะคะได้นะคะ มาทดลองหรือเห็นตัวจริงๆคันนี้กันเลยนะคะน้องแป๊บบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคาของเขานะคะเดี๋ยวแป๊บจะบอกสเปคกันคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นเครื่อง 2.4J นะคะ คันนี้เป็นปี 2016 นะคะ ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะคะ ราคาแค่ 399,000 บาทนะคะ ได้เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ถือว่าคุ้มจริงๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบมาจับจองกันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ ที่น้องแป๊บได้นำเสนอคุณลูกค้าไปแล้วนะคะที่เรียกว่าสภาพภายนอกภายในของเขานะคะ สภาพช่วงล่างนะคะ แล้วก็ได้ทดลองขับให้ดูนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถคันหนึ่งนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใช้ในการทำงานนะคะทำงานทำเงินนะคะ หรือใช้ขนส่งสินค้านะคะ เพราะว่าสภาพช่วงล่างเขาดีมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจกำลังมองหารถบรรทุกเชิงพาณิชย์อยู่นะคะน้องแป๊บแนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้รถปี 2016 เลขไมล์แค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรมาหาน้องแป๊บตอนนี้นะคะ ที่เบอร์ 0611786999 นะคะ โทรขอมีสิทธิ์ก่อนนะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆอย่างแน่นอนนะคะ รีบโทรมาหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย